สวัสดีครับผม วันนี้มานำเสนอ วัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาอีกสักหนึ่งรุ่นนะครับผม นี่คือพระผงของขวัญนะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับผมเป็นพระผงของขวัญ จัดเพื่อเป็นที่ระลึกงานบุญประทายข้าวเปลือกปี 2567 นะครับผม เป็นงานวัดจัดสร้างนะครับผม ถือว่าเป็นพระผงของขวัญรุ่นแรกของหลวงปู่เลยนะครับเนี่ยปลุกเสก36 วาระนะครับผม ถือว่ายุคนั้นปลุกเสกเยอะนะปี 67 นะ36 วาระนะครับผมจัดสร้างทั้งหมดทุกเนื้อทุกรายการนะฮะ 25,000 องค์นะครับผมแยกเป็นนะครับเนื้อว่านนะครับสร้าง 2,000 องค์ เนื้อเหลือง 2,000 องค์ เนื้อผงธูป 2,000 องค์ครับอันนี้ที่ถือนี่เป็นเนื้อขาวนะครับสร้าง 19,000 องค์นะครับผม นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะพระดีวัดสร้างเองนะครับเป็นงานดำริหลวงปู่ นะครับผมเลยตรงเลยนะครับงานดำริหลวงปู่โดยตรงนะครับเป็น งานบุญประทายข้าวเปลือกนะครับผม เพื่อนะครับทำบุญกับคนยากไร้นะครับกับหลวงปู่นะครับพิมพ์นี้นะครับ มาจากเนี่ยองค์ข้างในนะครับเป็นพระประธานของวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ที่หลวงปู่ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่นะครับวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ชื่อว่าพระเจ้าอนันตยศ ซึ่งแปลว่ามีมากด้วยยศศักดิ์สูงส่งบารมีนะครับมวลสารก็ใช้ของมวลสารพระธาตุพนมนะครับและก็มวลสารที่หลวงปู่ท่าน ให้เอามาใส่นะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นนะฮะพระเจ้าอนันตยศด้านหลัง จะมีนะฮะนี่ ตัวหนังสือว่าศิลานะครับก็มีเลขโค้ดทุกรายการนะครับผม นี่หลวงปู่ท่านนะครับ เสกกำกับและบอกว่าใครทำบุญ เกี่ยวกับข้าวนะครับ อานิสงส์นับเป็นเม็ดได้บุญมากนะอานิสงส์หลายมีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากทุกภพชาตินะครับผมนี่เป็นงานวัดจัดสร้างเองนะครับ นี่ถือว่าเป็นพระผงของขวัญรุ่นแรกของหลวงปู่นะครับจะขลังจะดีจะแรงไม่แพ้พระผงของขวัญ ของวัดปากน้ำ ตอนนี้นะครับราคาก็ยังเบาๆนะครับผมภายภาคหน้าในอนาคตเราก็ไม่รู้ราคาจะไปไกลแค่ไหนนะครับ แต่ตอนนี้นะครับราคายังเบาๆก็ ยังเก็บหากันได้นะครับผมนี่ รายการนี้เป็นงานวัดจัดสร้างไม่มีการโปรโมทนะไม่เหมือนรุ่นที่พระ รุ่นพระที่เซียนหรือมีผู้จัดสร้างนะเขาจะมีการโปรโมทการดันกันนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นงานวัดจัดสร้างงานดำริหลวงปู่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่น่าเก็บ นะครับผม ผู้ใดสนใจนะครับผม เอาไว้ใช้พุทธคุณ นี่แหละครับพร้อมใช้ตลับหนึ่งแบบนี้นะครับสวยๆพร้อมขึ้นคอทันทีนะครับผมก็เดี๋ยวติดต่อสอบถามได้นะครับราคายังไม่แรงนะครับผม นี่พิมพ์เดียวเลยนะครับกับหลวงพ่อวัดปากน้ำนะแต่ว่าองค์ด้านในจะคนละอันนะนี่เป็นพระเจ้าอนันตยศนะครับผมเป็น พระประธานใน วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับสวยๆแบบนี้นะครับผม พระผงของขวัญหลวงปู่มหาศิลานะครับ งานบุญบันไดข้าวเปลือกปี 67 นะครับผม สวัสดีครับ